เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ HTML code นี่แหละ แต่ว่าเป็นการสร้างตัว input นะครับ เวลาเราเคยใช้เว็บเนาะเราจะมีแบบ กรอกข้อมูลนะครับตรงกรอกข้อมูลนั่นแหละนะครับ ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ VS Code เลย เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ครับ ไฟล์ new text file นะครับ ขยายหน้าจอแป๊บหนึ่งให้มันใหญ่ๆ แล้วเราก็ select language เราจะเลือกภาษาอะไร ภาษา HTML นะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับ save file as เราเซฟไว้ที่ไหนดีนะครับ แล้วแต่เธอแล้วกันนะครับ แล้วเราก็เซฟ ชื่อว่า อะไรเนาะ input form เนาะ input form แล้วกัน แล้วก็คลิก save นะครับมีชื่อ input form นะครับ เริ่มเลยนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ บรรทัดแรกอะไรเลือกอะไรครับ doc type จากนั้น จะสร้าง HTML ส่วนประกอบของมันต้องมีอะไร มีแท็ก HTML ใช่ไหมครับ ในแท็ก HTML ต้องมีอะไร มีหัว ใช่ไหมครับ มีหัว นะ แล้วก็มีลำตัว นะมี body นะครับ มีหัวมีลำตัว ในหัวมีอะไร ในหัวมี title ใช่ไหมครับ อันนี้เร็วหน่อยเพราะอันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้ว title ชื่อเว็บเพจนี้ชื่อว่าการสร้าง ฟอร์มแล้วกัน ฟอร์ม กรอก ข้อมูล การสร้างฟอร์มกรอกข้อมูล นะครับ อันนี้แบบง่ายๆเราก็เอาเท่านี้แหละ จริงๆแล้วมันต้องมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเรา ทำแบบง่ายๆก่อนมาดูที่ body body คือสิ่งที่มันจะแสดงให้เห็นในเว็บเพจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราคลิกเมาส์ขวานะ คลิกเมาส์ขวา มาที่ Show Preview นะครับ เราติดตั้ง extension อะไรเอ่ย extension live preview ใช่ไหมครับ ไปแล้ว เราจะเขียน HTML ไปด้วย แล้วก็ให้มันสามารถมองเห็นด้วยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เนี่ยติดตั้ง เดี๋ยวนะ Live Preview นะเนี่ยตัวนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับเนี่ยติดตั้งแล้วนะครับนะโอเคเมื่อติดตั้งแล้วคลิกเมาส์ขวาครับ มาที่ Show Preview นะครับด้านทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นด้านที่มันจะแสดงจาก HTML ทางด้านซ้ายมาแสดงให้เห็นแบบ Real Time ทางด้านขวาเนาะมาเลย body นะ วันนี้นะเรามีแท็กใหม่นะที่เรายังไม่เคยใช้คือ input เนาะนะมี input ใน input ต้องมีประเภทว่าจะเป็น input ประเภทไหนเป็น input ประเภท text นะวันนี้ input ประเภท text เห็นไหมทางด้านขวาเห็นอะไรเกิดขึ้นครับ ช่องที่จะกรอกเห็นเลยเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับจากนั้นมันต้องมีชื่อนะชื่อของไอ้กล่องไอ้ตัวกรอกนี้สมมุติว่าชื่อinput สมมติว่าชื่อ สมมุติว่าเราจะให้เขากรอกชื่อเนาะเราก็เลยให้ตั้งชื่อว่า first name ชื่อของไอ้กล่องนี้นะ แล้วก็ปิดนะครับนะต่อมาให้มีปุ่มกดส่งด้วยไหมปุ่มกดส่งเนาะก็เป็น input อีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ type นะครับ type มันเป็น type ประเภท เหมือนแบบกดตกลง กดส่งข้อมูลอะไรเงี้ย ไซส์ type มันชื่อ submit เห็นไหมเห็น submit ขึ้นมาแล้วใช่ไหมทางด้านขวาอย่าลืมดูนะนี่เนี่ยแต่ว่าเราจะไม่ให้มันแสดง submit เราต้องมี value ให้มันเป็นว่าอะไรดีตกลงแล้วกันนะ ชื่อว่าตกลงเนาะหรืออ่ะส่งข้อมูลอ่ะส่งข้อมูลเห็นไหมเห็นแล้วยังด้านนี้ส่งข้อมูลเห็นไหมโอเค เดี๋ยวปึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็สามารถสร้างกล่องที่กรอกข้อมูล แล้วก็มีปุ่มส่งข้อมูล แต่เรายังส่งไม่ได้นะ เราทำรูปแบบมันก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวการส่งอะไรพวกนี้เราต้องใช้ภาษา PHP แต่ว่าหัวข้อของตัวกรอกตัวนี้ยังไม่มีเลยใส่หน่อยแล้วกันให้มันสวย label ให้มันมีชื่อหน่อยว่า กรอก เนาะกรอก ชื่อ ชื่อนักเรียน เห็นไหม กรอกชื่อนักเรียนนะเห็นไหมใส่แบบนี้ละ ถ้าจะให้มันกรอกชื่อมันอยู่ข้างบนไอ้ตัวปุ่มนี้เนาะ เราใช้แท็กอะไรครับ แท็กอะไรจำได้ไหมกูเคยให้ไปหาละ br ใช่ไหม แท็ก br ใช่ไหมเห็นนะ นะครับ มันจะถ้า br ปุ๊บมันจะขึ้นอีกบรรทัดหนึ่ง หรือสมมุติว่าถ้าเรา ใช้แท็ก สมมติว่าเราใช้แท็ก h5 แล้วกันนะ h5 เนาะ เราใช้แท็ก h5 เรา อันนี้นะ ตรงนี้นะ เห็นไหมมันก็ขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน มัน อยู่ที่เราว่าเราเป็นคนออกแบบอะเนาะ ถ้าเราออกแบบแบบนี้นะเราก็จะใช้แบบนี้นี่ของตัวแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับได้แล้ว นะแต่ว่าอย่าลืมนะต้องลง extension ให้ตัว Live Preview ด้วยนะครับ มันถึงจะเวลาเราเขียนภาษา HTML มันก็จะได้เห็นด้วยนะครับ อ้าวอย่าลืมวันลืมนะครับนะวันนี้ไปทำ ตามวิดีโอตัวนี้นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่ง งานให้ครูด้วยนะครับทำได้ทุกคนแหละนะครับ เก่งอยู่แล้ว เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ